ไหม รั้วแบ่งแปลงจะเป็นรั้วทึบครึ่งหนึ่ง ตรงด้านหน้าก็เป็นรั้วโปร่ง จะเป็นเหล็กอะไรก็ว่ากันเนาะเหล็กลายเหล็กอะไรเหล็กเรากลัวอะไร
สนิม
หนึ่งสนิมสองรอยเชื่อม
อืม
ถูกไหมหนึ่งสนิมสองรอยเชื่อม ดังนั้น สีรองพื้นที่เราเลือกใช้มันมีสเปคนะครับ บางโครงการมันกำหนดเลยว่าต้องเป็น red oxide บางโครงการก็ไม่ได้กำหนดสีกันสนิมสีกันสนิมมีหลายสีเห็นไหม ต่างกันยังไง
แดงกับเทา
แดงเทาส้ม มันต่างกันที่เกรดมันเนาะบางทีเป็นสีกันสนิมใช้ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งพวกนั้นมันจะทน แรงกัดกร่อนทนสารเคมีได้เยอะกว่าใช่ไหมสีเป็นสีส้มๆอ่ะ
สู้โซตัน
นะครับมี red oxide เยอะกว่ามีต้องไปดูอัตราส่วนผสมมันนะในสเปคมันนะ แต่ส่วนใหญ่เราใช้ไง
ครับ
สีเทาแหละถูกสุดแล้วนะ
เทา แพงกว่าแดงอีกนะครับ
แพงกว่าแดงแดงถูกสุดแดงถูกสุดแดงถูกแดงนี่คือแดงธรรมดาเนาะไม่ใช่แดงกว่านั้นนะแดงถูกสุดแล้วก็มาเทานะแล้วก็มาส้มอุตสาหกรรม
แดงสุด
ทีนี้พวกนี้เสร็จปุ๊บ บางทีบางที่เรา develop มาใช้เลยครับ พวกสีพวกนี้สีอีพ็อกซี่ใช่ไหม สีอีพ็อกซี่มาทำแบบงานโชว์ตามทางเดินใช่ไหมพวกอีพ็อกซี่นี่ก็เราทำเองได้ไหม
ยาก
ทำได้ แต่เดี๋ยวไม่งาม สู้จ้างช่างเขาโดยตรงดีกว่าพวกนี้กลัวอะไรครับกลัวฝุ่น ฝุ่นตอนที่พื้นที่จะทำนะกลัวฝุ่นกลัวน้ำนะเพราะ
แมลง
มันจะร่อนมันจะไม่ติด
มีแมลงไหมครับ
แมลงนะเพราะตอนเราทำตอนเนี้ยพูดถึงแมลงเนี่ยเคยไปทำโรงงานหนึ่งแล้วไปทำพื้นอีพ็อกซี่ เราก็ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนนะ ลูกน้องแม่งก็เปิดไฟทำอ่ะ โอ้โหหายเลย คือมันเสร็จไปแล้วแหละแต่มันเปิดไฟไว้แล้วมันแรงต่างวัดมันเยอะ
แมงวัน
โอ้โหติดเต็มเลยทำไงวะกู แทบจะลอกใหม่เลยนะ